เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะเข้าไปใน Nether กันฮะว่าใน Nether เนี่ยฮะมันเป็นยังไงแล้วที่สำคัญฮะคลิปนี้เราจะมาเคลียร์ quest หลักกันให้เสร็จ และนี่คือเกาะใหม่ของเราโอ้มีความสวยงามนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์ FTB Skies กันต่อนะฮะ ซึ่งซีรีส์อันนี้เนี่ยมันก็คือ Minecraft Skyblock แบบ Mod Pack นั่นเองฮะ โดยที่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราจะต้องทำทุกอย่างให้อัตโนมัตินะฮะทำโรงงานขึ้นมานั่นเอง แล้วถ้าใครยังจำได้ฮะคลิปแรกๆใช่ไหมมันเป็นเพียงเกาะเล็กๆเท่านั้น แล้วก็ต้นไม้เพียงต้นเดียวใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้ฮะเกาะของเรามีขนาดใหญ่มากๆมีความสวยงามตบมือสิครับรออะไร ซึ่งอันนี้ก็ใช้เวลาตกแต่งนานอยู่พอสมควรนั่นแหละฮะ แล้วก็เกาะแห่งนี้นะฮะหมูเยอะมากนะฮะผมพยายามจะฆ่า <laughs> นี่เอาจริงนะก่อนเปิดคลิปผมเพิ่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมูไปนะฮะนี่หมูมาอีกแกอะไรครับเนี่ย ทำไมมัน เยอะได้ขนาดเนี้ย มันบั๊กหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันฮะหรือว่ามันเป็น biome อะไรอะฮะ Hello World นี่มันเป็น biome อะไร biome Cold Ocean biome อันนี้มันทำให้หมูเกิดเยอะเหรอ บางทีมันก็เยอะเกินไปนะ <laughs> เยอะเกินนะฮะโอเคฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะเรารอมาตั้งนานแล้วนะฮะเราไม่มีวัวเกิดเลยสักตัวนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ภูมิใจนำเสนอมาก ภูมิใจนำเสนอมากนี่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 มันก็ไม่ได้ โอ้โหแป๊บหนึ่งนะฮะมันก็ไม่ได้ภาคภูมิใจอะไรขนาดนั้นแต่แป๊บหนึ่งนะฮะนายขึ้นไปก่อนนายขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปไอ้เจ้าป่า <laughs> โอเคไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยฮะคือมันจะชอบลงน้ำนะฮะแล้วก็นี่เห็นป่ะปลาหมึกเกิดเต็มเลยนะฮะซึ่งปลาหมึกก็เนาะพอเราทำแหล่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีแซลมอนโอเคมีปลาหลายๆตัวเกิดเต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งบ่อน้ำอันนี้เนี่ยฮะมีประโยชน์ยังไงก็เอาไว้ใช้ในการหาปลาหมึกแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับเกาะของเรานั่นแหละฮะนี่โอเคเดี๋ยวขอทำ quest แป๊บนึงแล้วกันฮะในคลิปนี้ทำอะไรลืมบอกคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปใน Nether โอเคป่ะฮะซึ่งใน Nether มีอะไรก็เขาก็เขียนอยู่นะฮะว่าใน Nether ไม่มีอะไรเอ้าแล้วจะไปทำไมคือใน Nether เนี่ยฮะมันจะมี monster บางตัวที่มันเกิดเฉพาะใน Nether เข้าใจไหมเราก็ต้องไปหา monster ในนรกอะไรอย่างนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำ quest ปิดฉากหน้าแรกตรงนี้กันให้หมดแล้วกันนะเห็นป่ะฮะเหลืออีกไม่กี่ quest เองนะฮะเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จละมาเริ่มต้นจากที่ตกปลาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันฮะบ่อตกปลาอันนี้ไหนดูซิคือเราต้องทำที่ตกปลาใช่ไหมฮะโอเคไม่มีปัญหาฮะเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะฮะนี่คือ โอ้ยหมูเยอะจังโอ้ยหมูหมูหมูเยอะเกินแป๊บหนึ่งนะฮะคือ อ๋อถ้าเกิดสมมุติสงสัยว่าทำไมถึงกระโดดสูงนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะกระโดดสูงกระโดดสูงแป๊บหนึ่งนะผมจำไม่ได้คือเข้าใจไหมผมฆ่าหมูเยอะมากใช่ไหมฮะพอเราฆ่าหมูเนี่ยฮะเราก็จะได้ไอ้เจ้าถ้วยทองอันนี้เนี่ยเข้าใจไหมยาดมตาถ้วยทอง ชื่นใจคนละถ้วยทองกันนะฮะก็อันนี้มันเป็นความสามารถอะไรเงี้ยเนี่ยเราสามารถแบบเนี่ยจำบูทได้อะไรเงี้ยฮะ ซึ่งในตัวของผมตอนนี้ความสามารถเยอะมากเห็นป่ะฮะมีทั้งความสามารถขุดเร็วความสามารถในการกระโดดสูงอะไรอย่างนี้คือแบบวิ่งเร็วด้วยนะฮะโอ้ชีวิตดีๆฮะพอแล้วเก็บไว้ก่อนเอ้ยถามนิดนึงฮะใครมีวิธีจัดการกับหมูพวกนี้ช่วยบอกทีเถอะฮะบางครั้งคือมันเยอะเกินเข้าใจไหมมันเยอะจนแบบเกาะของผมเนี่ยมันกลายเป็นเกาะซากุระไปเลยคือหมูมันสีชมพูถูกต้องป่ะฮะตอนแรกก็นึกว่าแบบเฮ้ยเกาะของเรากลายเป็นต้นซากุระแล้วไม่ใช่หมูครองเกาะเราใครมีวิธีจัดการกับหมูพวกนี้ช่วยบอกผมหน่อยเถอะครับผมขอร้องผมรำคาญหมูมากเลยแล้วมันทำให้ monster ตัวอื่นมันไม่เกิดเข้าใจไหมฮะหมูเยอะขนาดไหนดู <laughs> หมูเยอะมาก โอ้ยชีวิตทำยังไงกับหมูพวกนี้ดีเนี่ยฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะอ่ะมาทำ quest กันต่อแล้วกันฮะตกปลานะฮะจะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะจะนั่งกินหลอดอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆปลาไม่กินหลอดปลาอะไรกินหลอด แป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องการเส้นเชือกนะฮะซึ่งเชือก หาได้จากไหนนะแป๊บหนึ่งนะฮะเราเคยปลูกต้นไม้มันไปใส่นะ มันไปอยู่ไหนไปอยู่นี่ฮะเจอแล้วฮะตึงตึงตึงโอเคฮะเราก็ได้เส้นเชือกมานะฮะปึ๊บโอเค แล้วก็ทำ กระโดดสูงไปก็ไม่ดีนะบางทีมันน่ารำคาญโอเคฮะเราก็ทำ ที่ตกปลาลักษณะคล้ายแบบนี้นะฮะจึ๊บจึ๊บโอเคแล้วเราก็รับของรางวัลนะฮะขอบคุณครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะฮะคือเข้าใจไหมเราจะไม่มานั่งตกปลาเองทุกครั้งหรอกฮะมันเสียเวลาดังนั้นฮะนี่เขาก็จะให้อุปกรณ์เรามาถูกต้องป่ะฮะฟิตเนสนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะนี่เป็นอุปกรณ์ตกปลาอัตโนมัติสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็จะต้องเอาวางไว้กลางบ่อนะฮะตรงไหนคือกลางบ่อ ตรงนี้แหละดูดิ <laughs> ปลาแซลมอนนะโอ้แซลมอนแซลมอน อยากกินแซลมอนในโลกแห่งความเป็นจริงมากเลยอ่ะไม่ค่อยได้ไป เนาะคือขี้เกียจออกจากบ้านนะเข้าใจไหมแซลมอนอ๋อ แซลมอน ปลาคอส มันก็เป็นปลาที่ไม่อร่อยนะฮะแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงผมก็ไม่เคยกินนะฮะว่าปลาคอสคืออะไรปลาคอสคือปลาอะไรอ่ะ สาระแป๊บหนึ่งปลาคอสในโลกแห่งความจริงคืออะไรปลาคอสเกิดมาผมเคยกินแล้วหรือยังปลาคอสปลาคอสปลาคอส ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่ปลาดอลลี่ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้มันดูคล้ายๆปลาดอลลี่มากเลยเนาะอ่ะนั่นแหละฮะเราใส่เบ็ดตกปลาไปเลยแล้วกันฮะเราจะต้องวางไว้กลางบ่อลักษณะประมาณนี้มั้งนะฮะเดี๋ยวโอเคฮะเราจะต้องเอาเบ็ดตกปลาวางไว้ตรงนี้นะฮะมันจะตกปลาให้เราอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ไงนะฮะแล้วก็ขุดตรงนี้ออกนิดนึงนะฮะข้างล่างตรงนี้โอเคข้างล่างตรงนี้มันมีน้ำเดี๋ยวขอเติมน้ำสักครู่นะฮะ ปึ๊บโอเคฮะเติมน้ำด้านล่างตรงนี้นิดนึงโอเค ไหนดูสิฮะมันจะตกปลาให้เราได้หรือเปล่า บุ๋ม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  ตึ๊บโอเคฮะเราต้องใส่เบ็ดตกปลาให้เขานะฮะปึ๊บอะไรเนี่ย potion of luck ช่างมาเถอะนะฮะเกะกะ มีอะไรอีกเดี๋ยวเขาคงตกปลาให้เราได้แหละมั้งนะฮะก็ถ้าตกปลาแล้วเนี่ยฮะ item มันก็อู้นี่อู้นี่ไงนี่ไงอู้โอเค นี่ได้อะไรบ้างเนี่ย <laughs> ได้ปะการังด้วยอู้มันเป็นบ่อตกปลาที่มหัศจรรย์มากเลยนะเนี่ยฮะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแต่ว่ามันโยน item อย่างนี้เลยเนาะอ๋อ มันจะทำให้ โลกเราเกะกะไหมเนี่ยฮะ คือเข้าใจไหมมันเนี่ยตบปลาอีกแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งนะนี่ไงมันตบปลาอีกแล้วอะแต่มันโยนปลาทิ้งขว้างอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะมันมี item อะไรไหมแบบ item collector นะอุปกรณ์เก็บไอเทมอัตโนมัติโอเคฮะน่าจะ craft ได้อยู่โอเคฮะทำอุปกรณ์เก็บไอเทมอัตโนมัติแป๊บหนึ่งแล้วกันงั้นมันโยนไอเทมอย่างนี้เสียดายของนะฮะ โอเคเราต้องการ flint นะฮะเรามี flint บอ เรามี flint บอเรามี flint หรือเปล่าผมคนภาคกลางนะแต่ว่าพอดีแบบคุยกับคนหลายภาคมากนะฮะบางครั้งก็แบบ <laughs> คุยภาคเหนือบ้างอีสานบ้างนะฮะก็แบบเละเทะหมดตอนนี้อ่ะเอา flint มา craft ได้หรือเปล่าแป๊บนึงนะฮะตึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ คือ modpack บางอันมันเอา flint มา craft วืดแบบนี้แล้วมันก็ได้ flint เลยอย่างนี้ไงอ่ะโอเคฮะเราต้องมานั่งหา flint สักครู่นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเรามี flint บ้างหรือเปล่านะ อ่ะโอเคฮะเรามี flint อยู่นะฮะตึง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 นะฮะ6ตึ๊กตึ๊ก7 8 9อ่ะแป๊บหนึ่งนะหมูวิเศษมาอีกแล้วฮะ ชิว เนี่ยได้อะไรอีกได้ speed <laughs> พอแล้วมั้ง speed ขออนุญาตโยนทิ้งนะฮะคือบางครั้งบางคราวมันก็แบบมันก็เยอะเกิน อ่ะมีหมูทองอีกแล้วนะฮะฮัทชิวนะความสามารถอะไรฮะ bone mealer เป็นความสามารถที่ดีไหมอะ bone meal the area อ่ะโอเคฮะก็อาจจะดีมั้งถ้าเกิดสมมุติเอา bone meal ใส่ที่พื้นมันก็คงจะแบบ ได้เยอะขึ้นมั้งนะฮะช่วยด้วยมันเยอะเกินไป <laughs> หมูเยอะเกินไปไม่ไหวแล้วนะโอเคฮะเดี๋ยวขอกินปลาแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ อะไรเนี่ย purple fish จะกินดีไหม กินก็ได้กึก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 รู้ว่าติดพิษแต่เข้าใจไหมเราต้องกินอาหารให้ครบหลากหลายอย่างอะไรอย่างนี้ไงนะฮะกินอาหารให้ครบ8หมู่ กินอาหารให้ครบ5หมู่นอนให้ครบ8ชั่วโมงโอ้ย โอเคดีดีฮะดีฮะ คือบางครั้งมันก็อาจจะดู โอ้ชีวิต เอานะเพื่อโอ้โหแล้วพิษระดับ2ซะด้วยโอเคฮะดีมากดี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 จริงๆเดี๋ยวขอเพิ่มเลือดตัวเองแป๊บนึงแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะดีดนิ้ว โอ้แม่เจ้าดูไอเทมพวก <laughs> นี่คือเรามาช้าขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหตายตายตายดูไอเทมก็เยอะปลาหมึกก็เกิดตายเร็วโอเคฮะเดี๋ยวรีบทำตัวเก็บไอเทมฮะจะได้ของ โอ้โหเอาจริงนะฮะไม่ต้องตบปลายังได้เลยเพราะตอนนี้อาหารของเรานี่คือเนี่ยมาจากหมูทั้งนั้นเลยเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะคือตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวผมขอแปะตำแหน่งตรงนี้แป๊บหนึ่งอุ้ย โอเคฮะเนี่ยถ้าเราเดินมาไกลๆเนี่ยฮะคือฝนมันจะตกเข้าใจไหมเพราะว่าลมมันมาไม่ถึงอะไรอย่างนี้ดังนั้นผมแปะสัญลักษณ์ดินตรงนี้ไว้นิดนึงโอเคมีฟ้าผ่าด้วยน่ากลัวโอเคเราก็ได้ flint block มาเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ทำ item collector ค่ะโอ้ยฟ้าผ่าอะไรกันนักกระดาษเนี่ยแป๊บนึงนะครับผมขอนอนแป๊บนึงอ๋อใช่ครับ villager อันนี้อยู่ดีๆเขาเกิดบนเกาะของเราเองโอเคป่ะคือเขาเกิดเองจริงนะมันมีข้อความขึ้นในแชทด้านล่างว่าแบบเอ้ยนี่เกาะใหม่เหรออู้พื้นที่ตรงนี้น่าอยู่จังเลยฉันขออยู่ด้วยคนนะอยู่ดีๆ villager ก็คือแบบเกิดมาบนเกาะแล้วก็ทำงานอาชีพบนเกาะเฉยเลยฮะนี่แล้วมันมี mod ตัวหนึ่งผมเพิ่งรู้ ค้นพบโดยบังเอิญนี่ดูนะ1 2 3วุบ <laughs> นี่เราสามารถกดคลิกขวาที่เขาแล้วเขาก็กลายเป็น item ได้โอ้แม่เจ้านี่ดูโอ้ <laughs> villager กลายเป็น item นี่แล้วเราวางเขาคืนที่เดิมได้ด้วยนะสุดยอดหรือถ้าเกิดสมมุติเรารำคาญเขาเราก็สามารถแบบ นะฮะจับเขายัดใส่กล่อง <laughs> มีความโหดร้ายเขาเรียกว่าแบบนะ จะพูดว่าค้ามนุษย์ได้ไหมเนี่ยไม่เราก็แบบเขาก็อยู่ในกล่องอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคกลับมาที่ระบบเก็บ item อัตโนมัติของเราแล้วกันนะฮะเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยไร้สาระไปเรื่อยเลย ขยะก็เยอะจริงๆเดี๋ยวขอเคลียร์ขยะแป๊บนึงนะฮะ โอเคแล้วเราก็ทำอุปกรณ์ item collector เรียบร้อยนะฮะอ่ะเอามาแปะไว้ที่บ่อปลาของเราเลยฮะบ่อปลาเราอยู่ไหน <laughs> บ่อปลาบ่อปลาเราอยู่นี่โอเคฮะเดี๋ยวผมจะให้มันเก็บ item อัตโนมัตินิดนึงนะฮะให้มันเก็บ เราวางตรงไหนดีฮะวางตรง ไหนดีอะ ตรงข้ามตรงนี้แล้วกันนะฮะวางแบบนี้โอเค แล้วดูสิฮะว่ามันจะเก็บให้เราได้หรือเปล่านะฮะไหนดูซิมันเก็บ item ขนาดตรงไหนมันกว้างไปไหมอ่ะมันกว้างไปแน่เลยลดขนาดลงนิดนึง ลงนิดนึงฮะลงนิดนึงประมาณเท่านี้โอเคไหมขอดูแป๊บนึงนะฮะ ลงอีกนิดนึง ไม่ใช่สิ4มาเป็น5กึ๊บกึ๊บกึ๊บโอเคฮะแล้วก็ประมาณนี้ได้ไหม ขอดูแป๊บนึงนะฮะน่าจะได้ละมั้งนะฮะมันเก็บให้เราครบถ้วนไหมอ่ะอยากรู้ว่ามันเก็บให้เราครบถ้วนหรือเปล่าลองโยน item ไว้ที่พื้นแบบนี้ดูฮะอ่ะแล้วลองปรับตรงนี้นิดนึงปรับ high ขึ้นมา1ระดับแบบนี้ โอเคมันเก็บข้างล่างให้เราหรือยังยังไม่เก็บไหนดูซิโอเคฮะเราปรับตรงนี้เรียบร้อยนี่ก็ปรับตามความเหมาะสมแล้วกันฮะว่าแบบบ่อน้ำเราลึกขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ต้องทำกล่องใส่ให้มันด้วยฮะขอทำกล่องเก็บของนิดนึงเนื่องจากว่าเราเป็นคนขี้เกียจทำกล่องเก็บของหลายๆกล่องนะฮะดังนั้นเราจะเอากล่องเดียวแบบใหญ่ๆเลยแล้วกันฮะมันเป็นของ mod Iron Chest นะฮะนี่ฮะจากกล่องธรรมดาก็ทำให้มันเป็นกล่องที่ว่าเก็บ item ได้เยอะกว่าเดิมโอเคป่ะเนี่ยมันก็ใหญ่กว่าเดิมใช่ไหมฮะแต่เอาให้ใหญ่กว่านี้อีกฮะ จากกล่องเหล็กถูกต้องป่ะฮะเราจะเปลี่ยนให้เป็นกล่องระดับทองก็เอาทองมาล้อมรอบแบบนี้ปึ๊บโอเค ซึ่งกล่องทองเนี่ยฮะอ่ะมันก็จะใหญ่ถูกต้องป่ะฮะเอาใหญ่กว่านี้อีกฮะขั้นตอนต่อไปฮะก็ไปหาเพชรไหนดูซิเรามีเพชรไหมเรามีเพชรด้วยขอบคุณฮะนี่ฮะมันจะมีกล่อง Diamond Chest อยู่ดังนั้นฮะเราก็ craft แบบนี้โอเคได้กล่องระดับเพชรแล้ว ขนาดใหญ่มากใหญ่ขนาดมันแสดงผลไม่พอนะเราก็จะเอากล่องเนี่ยฮะมาวางไว้ข้างหลังป๊อกลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะเราจะต้องสูบ item เนี่ยฮะมาที่กล่องตรงนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวขอทำท่อส่ง item แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะซึ่งเราก็จะใช้ท่อแบบง่ายๆนะฮะไหนดูซินี่ฮะใช้ท่อเดิมของเรานะฮะไปเป็นท่อแบบ <laughs> เป็นท่อที่แบบสุดคลาสสิกของเราแล้วเราต้องทำปัจแจตรงนี้ด้วยฮะซึ่งปัจแจก็ใช้ flint โอเคไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้เกาะของเราเริ่มจะมีปัญหาอีกแล้วนะฮะดูหมู มันเยอะเกินนะทำไงอะ <laughs> มีบริษัทกำจัดหมูไหมอะแป๊บนึงนะผมเริ่มรำคาญแล้วมันมีแบบ pig แบบมีตัวอะไรฆ่าหมูให้เราอัตโนมัติไหมฮะช่วยผมหน่อยเถอะขอร้องมีไหมอะคือบางครั้งมันก็เยอะเกินนะฮะโอเคฮะมาเราทำท่อส่ง item มาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะนี่ฮะท่อแล้วเราก็เอาประแจ shift คลิกขวาตรงนี้นะฮะมันก็จะดูดออกมา อย่างช้าๆนี่ไงโอเค ได้ผลผลิตเยอะเลยแหละแป๊บหนึ่งนะ ฮะที่ตกปลาพังแล้วเหรอ ทำไมมันพังเร็วจังเลยอ่ะไม่เป็นไรฮะพอดีเขาให้ที่ตกปลาเรามาเพิ่มอีกหนึ่งอันดังนั้นเราก็ใส่เข้าไปในนี้ฮะมันก็คงจะตกปลาให้เราได้แหละมั้ง เดี๋ยวอนาคตเราจะจัดการกล่องเก็บของให้มันดีกว่านี้ฮะอันนี้ผมขออนุญาตเก็บแบบลวกๆชั่วคราวไปก่อนละกันเอาหน้าชั่วคราวไปก่อนโอ้ลกดีคือเข้าใจไหมฮะผมพยายามที่จะสร้างเกาะอยู่คือเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะก็เนี่ยเดี๋ยวอนาคตใช่ไหมฮะเราก็จะมีเกาะข้างบนตรงนี้นะฮะเกาะข้างๆตรงนี้ด้านตรงนี้นะฮะแล้วข้างล่างก็มีอีกหนึ่งเกาะเดี๋ยวค่อยว่ากันมาเรามาเข้าไปในนรกกันดีกว่านะฮะซึ่งนรกเนี่ยฮะเราจะต้องก็คงใช้ obsidian เหมือนกันนั่นแหละเวลาเราไปนรกทีมันต้องใช้ obsidian กี่ก้อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช้ทั้งหมด10ก้อนนะฮะขออนุญาตฮะขออนุญาตทำเครื่องปั๊ม obsidian ชั่วคราวแล้วกันฮะวิธีการปั๊มง่ายที่สุดก็คือใช้ water log โอเคป่ะฮะคือผมขี้เกียจวางน้ำทุบๆแล้วอะไรเงี้ยมันเสียเวลาอันนี้คือเครื่องปั๊ม obsidian แบบกากๆชั่วคราวนะฮะเราหาพื้นที่ว่างๆแล้วเราก็วางบันไดลักษณะคล้ายๆแบบนี้โอเคฮะแบบนี้กึบกึบโอเคฮะแล้วก็แบบ นี้ ฮะโอเคฮะแล้วเราก็วางปิดหัวปิดท้ายแบบนี้ให้เรียบร้อยโอเคแล้วเราก็เติมน้ำให้เรียบร้อยฮะซึ่งเราก็จะเติมน้ำแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้โอเคฮะแล้วก็ตักน้ำ เติมน้ำโอเคฮะเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาลาวาออกมานะฮะโอเคแล้วก็แปะมันรอบๆข้างตรงนี้ได้เลยฮะปึ๊บเห็นป่ะฮะเป็นเทคนิคแห่งความขี้เกียจสุดๆก็เอานะเดี๋ยวอนาคตเราจะมีวิธีการปั๊ม obsidian ที่ดีกว่านี้นะฮะอันนี้ก็แบบลวกๆชั่วคราวกันไปก่อนโอเคฮะ ปึ๊บตรงนี้วางไม่ได้นะ <laughs> อย่าไปเฉมเบอร์วางตรงนี้นะฮะไม่ได้นะว่าไปว่ามานะฮะเราเอาลาวาออกมาหน่อยก็ดีเห็นป่ะฮะลาวาเราผลิตแบบได้เยอะมากเลยอะลาวาเยอะอะเผา item สักนิดนึงมาทุบ obsidian กันสักนิดนึงฮะไม่ต้องดีดนิ้วฮะรอสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะทำประตูตรงไหนเดี๋ยวเราจะทำประตูในพื้นที่ไกลๆนิดนึงแล้วกันฮะเพราะว่าประตู Nether มันก็จะแบบมีเสียงดังอะนะแล้วเราก็รำคาญมันนะฮะซึ่งเราก็โอเคทำไฟแช็กนะฮะแล้วประตู Nether ทำตรงไหนดีนั่นสินะ ชั่วคราวแล้วกันนะฮะ ทำทิศใต้แล้วกันทิศใต้ทิศใต้ชั่วคราวฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทำไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันโอเคฮะ ตึ๊บตึ๊บนะฮะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนิดนึงกระโดดสูงไปไหมอะถ้ากระโดดสูงไปแล้วแบบรู้สึกรำคาญก็ขออภัยด้วยแล้วกัน <laughs> คือมันทำให้การสร้างของเรานี่มันสบายมากเลยนะเวลาแบบกระโดดสูงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะกึ๊บโอเคฮะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บแปะไฟนิดนึงเย่ปึ๊บเห็นป่ะเวลาเราลงจากข้างบนเนี่ยเราเลือดไม่ลดด้วยเพราะว่าแบบเห็นป่ะฮะเรามี jump boost เห็นป่ะชีวิตดีดี โอเคฮะไปกันเลยข้างหน้าตัวอะไรอ่ะอ๋อไม่มีโอเคฮะลองเข้าไปใน Nether เลยฮะก็ไม่ต้องคิดหรือคาดหวังอะไรมากฮะอย่างไงมันก็เป็นพื้นที่โล่งอยู่แล้วพอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็ค้างสักแป๊บหนึ่ง อ่ะแล้วก็ แล้วเอ้ยเฮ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 ้ยอ๋อโอเค <laughs> ตกใจนึกว่าแบบพังไปแล้วนะฮะโอเคเนี่ยฮะใน Nether มันก็แบบมันก็ไม่มีอะไรถูกต้องป่ะฮะอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะขยายประตู พื้นที่ตรงนี้สักนิดนึงนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบมีทางเดิน โอเค ขยายให้มันดีๆนิดนึง เดี๋ยวอนาคตเนี่ยฮะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือแบบทำฟาร์ม monster นะฮะแต่ว่าตอนนี้โอ้ ว้า เฮ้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  โอ้โอ้โอเคฮะมันมีอะไรให้ตื่นเต้นใน Nether โอเคโอเคแต่ว่าอันนี้มัน ตัวอะไรอ่ะตัว piglin มันอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะใน Nether ไหนเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรไงโอเคใน Nether มันมีอะไรเห็นป่ะฮะตรงนู้นมันมีหมู่บ้าน piglin อยู่นะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปปล้นของแล้วกันคือเข้าใจไหมมันอยู่ไกลถ้าเราจะขึ้นไปเนี่ยเราต้องต่อ ขึ้นไปอะไรอย่างงี้ไง เดี๋ยวได้ไปหาแน่นอนฮะใจเย็นๆเดี๋ยวขอกลับไปที่โลกปกติแป๊บหนึ่งในคลิปนี้ขออนุญาตเคลียร์ quest หน้าแรกให้หมดก่อนโอเคป่ะฮะเดี๋ยวเราได้ไปบุกตะลุยตรงนู้นแน่นอนน่าจะมีของให้เราปล้นนะฮะ โอเคฮะสวัสดีหมู bye bye หมู เฮ้ยกำปั้นทอนนี่โหดเหมือนกันนะถ้าพูดถึงอ่ะตบกี่ครั้งแป๊บหนึ่งนะฮะ ตบ2 ครั้งตาย <laughs> สุดยอดแต่ว่ามันไม่ใช่มือเราอะแป๊บหนึ่งนะฮะ เราให้มันซ่อนมือได้ไหมโอเคคิดถึงมือตัวเองคิดถึงมือตัวเองนะฮะแบบเอ้ยเราชินกับมืออันนี้ไงนะฮะอ่ะอ้าวอ๋อในตัวมี obsidian เหรออ๋อเหรออ๋อโอเคฮะอุตส่าห์นั่งทำ obsidian ตั้งนาน ในกล่องก็มี obsidian โอ้ยเสียเวลาชีวิตไหมฮะโอเครับของรางวัลฮะซึ่งมันก็มี item อะไรสักอย่างเนี่ย floating เป็นดอกไม้อะไรฮะ เป็นดอกไม้อะไรอ่ะ ดอกไม้บางสิ่งบางอย่างซึ่งเดี๋ยวเราค่อยเล่นกันในอนาคตแล้วกันฮะมันเป็นเรื่องของพวกดอกไม้เวทมนต์นะฮะฝากเอาไว้ตรงนี้ก่อนโอเคป่ะฮะและอันนี้เป็น item portal charm ก็คือเวลาเราเข้าออกประตูเนี่ยฮะเราจะเข้าออกได้แบบรวดเร็วมากก็ใส่ไว้ก็ได้ฮะแล้วแต่เอ๊ะมันแป๊บหนึ่งนะมันใส่ได้ช่องเดียวใช่ไหมอ๋อโอเคฮะมันใส่ได้แค่อันเดียวอย่างที่บอกฮะคือเกม Minecraft อะเนาะมันไม่เหมือนแบบประเทศไทยที่ว่าแบบห้อยพระหลายองค์ได้ใช่ไหมอันนี้คือแบบเขามีระเบียบเข้าใจไหมเขาห้อยแค่อันเดียวอะไรอย่างงี้ไงไปคนไทยต้องทำ mod มาแล้วฮะใส่ของคอได้หลายอันซ้อนกันเลยฮะซ้อนกึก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 เวลาเดินก็แบบตองเต็งตองเต็ง <laughs> ประตูอันนี้ เราคงไม่เอาอะฮะอาจจะขออนุญาตโยนทิ้งนะฮะมันก็คงไม่ได้ craft ยากอะไรหรอกใช่ไหม โอเคฮะโยนทิ้งเลยแล้วกันปิ้ว คือแบบนานๆเข้าประตู Nether ทีนะเฮ้ยเหลืออีกแค่2 quest แค่นั้นเองนะฮะซึ่งอันนี้ฮะคือ quest อะไร Nether Brick นะฮะคือเข้าใจไหมในโลก Nether อ่ะมันไม่มี item อะไรเลยเข้าใจไหมฮะดังนั้นฮะเราจะต้องทำ Nether Brick ซึ่ง Nether Brick เนี่ยฮะมันใช้ทำอะไรได้บ้าง Nether Brick มันก็ใช้ในการปั๊ม Netherrack ได้ปะถ้าจะไม่ผิดแป๊บหนึ่งนะฮะ Nether Brick มันปั๊มอะไรได้ Nether Brick Nether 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 Brick อันนี้ไงฮะ Nether Brick สามารถปั๊ม Netherrack ได้โอเคแล้ว Nether Brick ทำยังไง โอ้โอ Nether brick ทำยังไง ไม่นะ ขออนุญาตอ่านแป๊บหนึ่งนะฮะ Nether brick นี่คือเราจะต้องใช้ mod อันนี้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องใช้ อะไรเนี่ย เราต้องใช้ผลไม้สีเขียว ซึ่งผลไม้สีเขียวก็คือ Demon Dream Seed ที่คุณเนาะ เหมือนเราเคยเจอป่ะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ มันเป็นเมล็ดอะไรสักอย่างที่เราเจอตอนมันอยู่ไหนอะ <laughs> ช่วยด้วยเก็บของไม่เป็นระเบียบDemon Dream Seed เออเก็บของไม่เป็นระเบียบเลยฮะจำได้อ่ะนี่ไงโอเคฮะนี่คือสิ่งที่เราตามหาอยู่ฮะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลูกต้นนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะปลูกพืชบริเวณตรงนี้นะฮะชั่วคราวไปก่อนฮะแบบนี้โอเค แล้วเพื่อความรวดเร็วฮะเราจะเอา bone meal ใส่เข้าไปนะฮะเรามีกระดูกอยู่ดังนั้นเราก็ใส่ bone meal เข้าไปแบบนี้จึ๊บ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ โอเคนี่ item มันมาในนี้เรียบร้อยฮะ Demon Dream Fruit นะฮะเดี๋ยวเราปลูกเพิ่มเติมสักหน่อยแล้วกันฮะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้โอเค อ่ะพอเราได้ปุ๊บนะฮะเราก็เก็บของรางวัลแล้วก็ได้คู่มือการใช้งานมานะฮะซึ่งไม่มีอะไรเลยในคู่มือใช้งานอ๋อนี่มีคู่มือใช้งานตรงนี้อยู่ ซึ่งวิธีการใช้งานก็คือโยนผลไม้ไปที่พื้น แล้วก็เอา flint and steel เนี่ยฮะจุดไฟ โอเคอ่ะลองดูฮะ แป๊บหนึ่งนะ นี่โอเคฮะแล้ว flint and steel ไฟแช็กเราอยู่ไหนอะโอเค เราก็จะโยน item ไว้ที่พื้นแบบนี้นะฮะแล้วก็จุดไฟปิ้ว อู้ โอเค น่าสนใจแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติเรา โอเค ไม่ใช่ไฟแบบทั่วไปฮะ เราสามารถแบบเดินติดไฟตรงนี้ได้โอ้อบอุ่นเหลือเกินฮะ เดี๋ยวเราดูซิว่าทำยังไงแป๊บหนึ่งนะฮะ เราต้องทำ Nether Brick นะฮะ ซึ่ง Nether Brick ก็คือนี่เราจะต้องเอา brick ธรรมดาที่เผาแล้วโยนเข้าไปในไฟปิ้วแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ Nether Brick โอเค ได้ฮะ ไปหา clay ก่อน ซึ่งเราก็มี clay อยู่ประมาณนึงนะฮะ อ่าฮะ เรียบร้อย เอามาเผาแป๊บหนึ่งนะฮะ เอา clay มาเผา ด้วยความสงสัยอีกเหมือนกันฮะ ไฟอันนี้เนี่ยฮะ มันจะมีวันดับหรือเปล่า คงไม่มีวันดับมั้ง ไม่รู้ดิ คือเข้าใจไหมปกติแล้วไฟเนี่ยมันจะต้องอยู่บน netherrack ใช่ไหมแต่นี้ไฟมันอยู่แบบบนพื้นหญ้า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ถ้าไฟมันดับก็เดี๋ยวค่อยจุดใหม่ก็ได้แหละ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวรอ item ตรงนี้แป๊บหนึ่งติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ต้องดีดนิ้วฮะ จะเสร็จแล้ว โอเค เราก็ได้ brick มาเรียบร้อยฮะ แล้วเราก็โยน item เข้าไป ว้าว มันดูน่ากลัวมากเลย เฮ้ย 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 อารมณ์ประมาณเหมือนแบบแลกของกับพวกเหล่า monster เลวร้ายอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเอา brick โลกปกติไปแล้วมันก็ให้อีกอันออกมาอะไรประมาณเนี้ยฮะ <laughs> ก็เจ๋งดีเหมือนกันฮะ แล้วถ้าเกิดสมมติเราโยน item ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องไปอ่ะ เช่นแบบโยน stick ไปแบบนี้ โอเคฮะ โยน item ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วหลังจากนั้นถัดไปเราเอา Nether Brick มา craft แบบนี้เราก็ได้อย่างนี้ โอเค รับของรางวัลฮะ ไม่ใช่อันนี้ รับของรางวัล เฮ้แล้วเราก็จะได้pumpkin หน้าบูดมานะฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยสอนแล้วกันว่าใช้ยังไง อีกหนึ่ง quest นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น mycelium โอเค วิธีการหา mycelium ก็คือเอาดินเนี่ยฮะมาล่อน ใน อุปกรณ์ andesite โอเคฮะดินเต็มบ้านเต็มเมืองเดี๋ยวขอเอาดินมาล่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนี่ฮะเราจะเอาดินมาล่อนในนี้นะฮะแล้วก็รอฮะติ๊กตอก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 ใช่ฮะแล้วระหว่างนี้ฮะถ้าเกิดเราอยากจะได้ netherrack ก็แป๊บหนึ่งนะฮะ <gasps> ดินเต็ม คือถ้าอยากได้ netherrack ก็เอาอันเนี้ย ใส่เข้าไปแทนคือบางครั้งดินมันก็เยอะเกินนะฮะ กล่องเก็บของเอ๊ะเจ้าหมู เอ้ยนี่ฮะใส่ไว้ตรงนี้ก่อนชั่วคราวโอเคแล้วตอนนี้ฮะเราก็ได้ netherrack เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเย่ก็ใส่เข้าไปในนี้แหละซึ่ง netherrack ก็คงมีประโยชน์แหละมั้งนะฮะค่อยว่ากันกลับมาที่เครื่องร่อนดินของเรากันต่อเหมือนเดิมฮะนี่เราก็ได้อุปกรณ์ที่เราต้องการเรียบร้อยไมซีเลียมรับของรางวัลทาดาโอเคฮะรับของรางวัลรับของรางวัลเย่เย่เย่ แป๊บหนึ่งนะเราทำ quest หมดแล้วไม่ใช่เหรอ เราขาด quest อะไรอีกอะ ก็เนี่ยมันครบหมดแล้วเนาะใช่ไหมฮะเสร็จหมดยัง เสร็จหมดแล้วอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะรูทบีเอาผึ้งมาอีกแล้วเหรออู้โอเคฮะผึ้งเขาตกโลกไปนะแล้วเขาก็เกิดมาใหม่โอเคฮะมาดูกันสิฮะว่ามีของอะไรเพิ่มเติมบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกฮัลโหลโอเคเราก็ได้ไข่นะฮะแล้วเราก็ได้ลูกเต๋านำโยก <laughs> ลูกเต๋าเสียงโชคอ่ะก็ได้ไข่โอเครู้สึกผึ้งจะเกลือเหมือนกัน ทำไมรอบนี้เกลือจังเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าไอเทมอันนี้มันใช้ยังไงถ้าจะไม่ผิดเนี่ยฮะเราจะต้องใช้คู่กับไอ้นั่นมั้งแป๊บหนึ่งนะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไรไอ้นี่ป่ะ ไม่รู้ดิ เนี่ยเราต้องวางแบบนี้ แบบนี้นะฮะแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะฮะเอาอันนี้วางข้างบนลักษณะแบบ นี้โอเคนี่ไงแล้วเราก็จะได้แท่งไฟยึบลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคสุดยอดคือจริงๆตัวแท่งไฟเราก็มีอยู่แล้วนะ ใครมีวิธีจัดการกับหมูช่วยบอกทีเถอะฮะตอนนี้เกาะของผมดู <laughs> เนี่ยเหมือนเกาะซากุระไหมฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ต้นซากุระนะฮะมันคือหมูเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ ผึ้งยังไม่ตายเหรอเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะผึ้งยังไม่ตายนี่ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายผึ้งยังไม่ตายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่คำถามคือผึ้งอยู่ไหนอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วผมคิดว่าผึ้งอีกตัวหนึ่งเขาก็กำลังจะบินออกนอกเกาะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผึ้งอย่าผึ้งออกนอกเกาะสิลูกอย่าผึ้งออกนอกเกาะนะอย่าผึ้งออกนอกเกาะนะเราควรจะทำรังผึ้งให้ผึ้งเนาะนี่ไงทำได้ใช้ไอ้นี่ฮะชูก้านะฮะน้ำตาลน้ำตาลโอเคฮะน้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กมาทำรังผึ้งชั่วคราวกันดีกว่าฮะซึ่งรังผึ้งเราควรจะวางไว้บนแคมป์ไฟเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะรังผึ้งชั่วคราวอันนี้ฟาร์มผึ้งชั่วคราวสัญญา ไว้ตรงใกล้ๆกับแหล่งน้ำตรง นี้ละกันนะฮะนี่ตรงนี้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 โอเค ตรงไหนดีตรงนี้ ตึ๊บโอเคฮะแล้วก็แบบนี้ แล้วคราวนี้ผึ้งตัวนั้นหายไปไหนแล้วผึ้งโอ้ ท่านผู้ชมฮะผึ้งไปนู่นแล้วอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะผึ้งไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นปะเห็นปะไม่เห็นนั่นผึ้งไปนู่นไปนู่นแล้ว <laughs> ลงไปแล้ว ไม่ ปล่อยผึ้งไปเถอะนะฮะแล้วผึ้งตัวนี้เนี่ยฮะแป๊บหนึ่งนะฮะเขาจะเข้ามาที่รังผึ้งได้หรือเปล่าอ่ะขอลองดูแป๊บหนึ่งนะฮะผึ้ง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 อ่ะคือไม่รู้ว่าผึ้งมันฉลาดพอที่ว่ามันจะไม่ลงโลกหรือเปล่านะฮะก็เนี่ยเดี๋ยวนี่คือรังผึ้งของนายนะโอเคป่ะนี่คือรังของนายนี่บ้านนายเข้าไปเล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 ยโอเคขอไปตามหาผึ้งแป๊บหนึ่งนะฮะบางครั้งก็สงสัยว่าผึ้งที่มันลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยฮะมันตายหรือเปล่านะฮะขอไปแอบดูผึ้งแป๊บหนึ่งเผื่อเราจะได้แบบกอบกู้มันมานั่นไงเจอผึ้งอยู่ข้างล่างโอเคฮะ ผึ้งมันจะตายไหมอ่ะผึ้งโดนน้ำไม่นะผึ้งขึ้นมาก่อนลูกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วโอ้โห โอ้โหถ้าเราลงไปนิด คือเห็นป่ะถ้าเกิดเราลงไปอีกนิดนึงนี่คือเราตกโลกแล้วนะไม่ได้อะเราจะกอบกู้ผึ้งตัวนี้ยังไงดิ ไม่น่าจะกอบกู้ได้ฮะไปเถอะ <laughs> ปล่อยเข้าไปฮะปล่อยให้เขาอยู่ข้างล่างแบบนี้ไปเถอะดูฮะแล้วในช่วงเวลาอันสั้นก็มีปลาเกิดในน้ำที่เราวางด้วยให้ตายเถอะนิดๆหน่อยๆก็ยังเกิดนะปลาและเผื่อบางคนสงสัยฮะแกะตัวนี้ที่เรากำลังจะวางไม่ใช่แกะธรรมดาดูนะฮะดู ปึ๊บนี่เห็นป่ะฮะไม่ใช่แกะธรรมดาเห็นป่ะมันคือแกะอะไรฮะมันเป็นแกะไฟฟ้าซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราตัดขนแกะเขาเนี่ยฮะเราก็จะได้ขนแกะที่ไม่ธรรมดา1 2 3ปึ๊บใช่ไหม นี่เห็นป่ะเราได้ขนแกะที่มีไฟฟ้าอันนะแล้วก็ตัดขนตรงนี้นิดนึงเห็นป่ะก็คือเหมือนแบบขนแกะสีต่างๆแต่ว่ามีไฟฟ้าถ้าเราวางแล้วถ้าเกิดเราทุบ หายไปเลยอ้าว ต่างกันซึ่งขนแกะที่มีไฟฟ้า ฮะขนแกะที่มีไฟฟ้าเอามาคราฟแบบนี้ ไม่รู้อะเอาเป็นว่าเป็นแกะที่ไม่ธรรมดาแล้วกันนะฮะก็ฝากไว้ก่อนแล้วกันฝากไว้ก่อน และในคลิปนี้ฮะเราก็ได้เข้าไปในประตู Nether เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและ quest หลักของเราเนี่ยฮะก็เสร็จครบหมดเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นกันฮะเดี๋ยวในคลิปต่อไปฮะเราจะไปบุกตะลุยเมืองแห่งนรกกันโอเคป่ะฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์ FTB Skies อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย